ชุมชนวัดดอยท่าเสา จังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะกราบอาราธนาพระคุณท่านนะคะทั้ง6รูปนะคะ
ชุมชนวัดพะโคะ จังหวัดสงขลา ชุมชนวัดดอยท่าเสา จังหวัดอุตรดิตถ์ ชุมชนวัดนาหนอง จังหวัดราชบุรี ชุมชนวัดบางสะเกล้า จังหวัดจันทบุรี ชุมชนวัดพรหมโลก จังหวัดนครศรีธรรมราช ชุมชนหนองกระดูกเหนือ จังหวัดนครสวรรค์ และชุมชนวัดตระพังทอง จังหวัดสุโขทัย
ค่ะขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีค่ะเรียนเชิญท่านได้ นั่งตรงกลางนะคะเพื่อถ่ายภาพร่วมกับพระคุณท่านนะคะในชุดที่2นี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีพระคุณท่านอีก6รูปนะคะที่จะต้อง ขึ้นรับการถวายโล่รางวัลด้านบนเวทีนะคะ ค่ะเชิญเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีค่ะ